มีลูกค้าทักหามากขึ้น เริ่มสนใจมากขึ้นครับ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ จากที่ไม่มี การทักแชทมาก็เริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มมีคนมาขอดูหน้าร้านมาซื้อเราอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยรวมแล้วชอบครับ
ก่อนที่คุณอุ้มจะตัดสินใจใช้บริการกับ TE Digital เนี่ยค่ะ คุณอุ้ม คิดยังไงถึงได้เลือกที่เราจะใช้บริการทาง TE Digital เนี่ยค่ะ
อ๋อคือที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือคุณป้าผมเคยใช้บริการมาก่อนแล้วเขาก็แนะนำมาว่า บริษัทนี้ดี ลองคุยดูลองศึกษาดูและลองให้เขาทำดูว่าจะเป็นยังไงบ้างก็เลยลองมาปรึกษาบริษัทก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็ลองทำให้ดูก่อนอะไรอย่างนี้ก็เป็นบริษัทที่ดีครับทำให้ลูกค้าดูก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับกระบวนการที่เรานำเสนอไป แล้วก็สิ่งที่เราทำไปไม่ว่าจะเป็นการเดินเพจ การทำภาพ การยิงแอดค่ะ
ก็รู้สึกว่าทำงานได้ดีทำงานรวดเร็วครับก็ทำงานที่มีคุณภาพที่ดีมีการวางแผนเป็น1 2 3อย่างนี้อย่างนี้คอยวางแผนให้เราตลอดว่าต้องทำยังไงยิงยังไงมันจะถึงยังไงดีกว่าครับ
ค่ะ และอย่างหลังจากที่เรายิงแอดไปเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากที่บริษัทยิงแอดไปก็ มีลูกค้าทักหามากขึ้นเริ่มสนใจมากขึ้นครับก็มีลูกค้าเข้ามาชมเข้ามาซื้อครับมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับจากที่ไม่มี การทักแชทมาก็เริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีคนมาขอดูหน้าร้านมาซื้อเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณอุ้มมองว่าการที่เราได้มาถ่ายทำ production เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
การที่บริษัทได้มาถ่าย production ให้ สินค้าเราจะได้มีคุณภาพมากขึ้นดูน่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าบริษัทอื่นที่เขาจะถ่ายเองอย่างน้อยเรามีตากล้องที่เป็นมืออาชีพมาถ่ายให้เราอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่าครับ
มีความรู้สึกยังไงกับการทำงานกับทีมงานบ้างคะ
โดยรวมแล้วบริษัทนี้ชอบครับ เหมือนพี่น้องดีกว่า คอย support กันอย่างตรงนี้ผมขอตรงนี้ก็ ทางบริษัทก็จัดการให้ ผมขอแก้ไขตรงนี้ให้หน่อยตรงนู้นให้หน่อยเขาก็คอยแก้ไขให้คอยให้คำปรึกษาว่าตรงนี้ตรงนี้อะไรที่มันจะดีกว่ากันคอยมีหลายความคิดให้เราได้เลือก ว่าเราจะไปทางไหนแนวทางไหน
นี่นั่งลงสวยๆ สวยๆ ค่ะ